ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เรามาต่อกัน อี พี ที่สองนะครับสำหรับต้นยางอินเดียนะครับ ที่เราได้ทำการตอนกิ่งไว้นะครับ เราตอนกิ่งไว้เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ยี่สิบเจ็ด กันยา ก็ผ่านมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนะเพื่อนๆ ยี่สิบแปด วันถามว่าเป็นไงบ้างนะครับ เราทำการตอนไว้สองต้นนะครับ เอาจริงต้นหนึ่งอ่ะตัดไปแล้วเพราะว่ารากเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่สองต้นเล็กต้นของวันนั้นแหละนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย มาดูใกล้ๆกันนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะ นี่ครับ รากมันนะเพื่อนๆ นี่สีขาวๆนี่นะ มันก็จะออกมา เนี่ยก็จะยังมีน้ำอยู่บ้างเล็กน้อย คือเวลามันโตเนี่ย มันต้องหาน้ำไง มาหาอาหารเพื่อไปเลี้ยงลำต้นข้างบนตรงนี้ไง มันก็จะต้องลำเลียงผ่านตรงนี้ใช่ไหม แต่พอท่อลำเลียงมันที่เราขูดออกอะที่เราทำการตอนมาหมดไง มันก็ต้องมาลำเลียงจากพลังงานจากตรงเนี้ย ตรงน้ำตรงอาหารตรงเนี้ย นี่นะ เนี่ยดูราก ถามว่ารากมันควรต้องรอเยอะไหม รอนานไหม ผมรอแค่ยี่สิบกว่าวัน ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวัน มันจะไม่ต้องเป็นเดือนเลยไหม ก็จริงๆไม่จำเป็นนะครับ ขอแค่มันมีรากออกมา แล้วก็พร้อมที่จะไปปลูกต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรอนานเกินไปเงี้ย รากมันเยอะ แต่ต้นข้างบนอ่ะจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพลังงานมันเหลือน้อยครับ เข้าใจใช่ไหม คือมันไม่ได้รับพลังงานจากดวงดินข้างล่างแล้วอะ แล้วข้างบนมันไม่มีพลังงานอะไรแล้ว มันก็จะต้องแตกรากออกมาเยอะๆ ใบมันก็จะเริ่มเหี่ยว เริ่มไม่สวยเงี้ยครับ นั่นเริ่มแบบใบเหี่ยวใบเสียแล้ว เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ข้อดีก็คือไม่เกินสี่สัปดาห์ เนี่ยพอดีนะครับ สี่สัปดาห์เนี่ยพอดี โอเค งั้นวันนี้เราก็มาเริ่มจัดการกันต่อเลยนะครับ ก็เราก็จะเอาไปลงดินนะครับ ก็คือเราจะตัดส่วนนี้นะ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดกิ่ง ตัดส่วนนี้นะครับ แล้วก็เอาส่วนบนไปปลูกนะครับ ก็จะได้ต้นใหม่ที่สวยสดงดงาม แล้วเราก็จะรอให้ต้นเดิมของเราส่วนล่างเนี่ย แตกตาเป็นต้นใหม่ ให้เขาออกมาเป็นคู่กันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้ฟอร์มที่สวยขึ้น โอเค พร้อมแล้ว ไปกันเลยโอ้โห นี่นะครับ เราตัดออกมาได้เรียบร้อย อ่ะ มาดูรากใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่เป็นรากเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาผ่าถุง ผ่าจาก cable tie ดูกันเพื่อนๆจะงงว่าไอ้กรรไกรเป็นแบบนี้ มันเป็นสไตล์นะครับ <laughs> ธรรมดาโลกไม่จำนั่นเองนะครับผม เอามา ต้องค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรากเขาเลื่อนหรือว่าเคลื่อนเนี่ย อาจจะทำให้รากมันขาด รากเขาขาดได้ นี่นะ นี่นะ เห็นขาวๆไหมเพื่อนๆ นี่ ใครที่ชอบต้นไม้เขาก็น่าจะตอนกิ่งเก่งแล้วแหละ พวกมะนาวก็ตอนได้ หลายชนิดครับ ตอนกันได้หลายอย่างเลย แต่ข้อดีข้อเสียคือมันอยู่ที่ว่าตอนฤดูไหน มีฝนไหมอะไรเงี้ย พอเขามียางไม่เป็นไรนะ ปล่อยเลยนะ ถุงนี้ต้องค่อยๆแกะนะครับ อย่าให้ อย่าให้ไอตัวถุง เขาเรียกอะไรนะ ถุงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ราก
ตุ้ม เออ อย่าให้ตุ้มแตกนะ คือถุงตุ้มไอเนี่ยครับ ที่มันมีรากเนี่ย อย่าให้แตกเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันจะมีปัญหาง่ายมาก อ่ะ เห็นแล้วใช่ไหม เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะ เราได้ที่แล้วเราก็เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวพักเขาไว้ก่อน อ่ะ เห็นแล้ว โอเค ปิดเลย ตัดก่อน อ่า นี่นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อมาก็คือการเตรียมดินปลูกนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะใช้ดินนะครับ ดินแบบธรรมดาเลย ดินร่วนนี่แหละครับ ผสมกันกับมูลสัตว์นะ แล้วก็มีดินปลูกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวสับบ้าง เป็นแกบดำบ้าง แล้วก็มีพวกอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเปลือกไข่นะ ง่ายๆเลย เปลือกไข่ใบไม้ก็ได้ ใบไม้เน่าอะครับ เอาง่ายๆเลยภาษาพูดเลย ใบไม้เน่าหรืออะไรเน่าๆอะ แต่ไม่ใช่แบบมีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนั้นนะ อ่ะ เราก็จะนำดินค่อยๆลงมาในกระถางนะ นี่เลย แล้วก็ไปลองก้นกระถางก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับเพื่อนๆ เอาแค่แบบประมาณนิ้วหนึ่งนะ แต่เอาให้ทั่วก่อน อ่ะ พอทั่วเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะค่อยๆ เอาดินปลูก จริงๆก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่เราเลือกที่จะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีขายเยอะแล้วก็ถูกที่สุด ดินปลูกที่เป็นแบบขุยมะพร้าวอ่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอามาเท ไม่ต้องเทเยอะนะครับ เทพอประมาณ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งเดียวพอ ไม่ใช่ครึ่งถุงนะ ครึ่งกระถางนะ ไม่ใช่ครึ่งละ เกือบเต็มละ เดี๋ยวเอาออกนิดนึงก่อน ออกนิดนึง เกิน เกิน มันเกินไป เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะครับ โอเค เราก็จะขุด ขุด ขุดนิดนึงนะครับ สลับเบ้าที่เราจะเอาตุ้มลงไปตรงกลางนะ นี่นะครับ เราก็จะขุด ขุดให้มัน ไม่ใช่ลงไปลึกสุดนะเพื่อนๆ เอาแค่แบบ ถึงตรงเดิมอ่ะ ตรงหนึ่งนิ้วอ่ะ อ่า เหลือดินไว้ข้างล่างนิดนึงก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำเอาต้นนะครับลงมา เราก็จะค่อยๆแกะตุ้มดินนั้นออกนะครับ ต้องระวังนะครับ ไม่ให้ตุ้มเขาแตกนะครับเพื่อนๆ นี่สำคัญมากเลยนะ ถามว่าตุ้มดินนี่ต้องยกขึ้นมาสูงแค่ไหนหรือถุงต้องออกไหม ผมบอกเลย แค่เอาถุงออก ก็ยากแล้วนะเพื่อนๆ อ่าออกแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะนำเอาดิน ที่เหลือนะครับใส่เข้าไป บริเวณด้านข้างนะครับ แต่ต้องจับไว้ตรงๆนะเพื่อนๆนะ หรือจะเอาแบบชิดขอบก็ได้นะเป็นสไตล์ ก็ไม่ตรงก็ได้ครับมันเป็นสไตล์ใครสไตล์เรา อ่าผมก็จะเอาไว้ตรงๆหน่อยเพราะว่าเราจะไปจัดในบ้านเลยนะ นี่ นี่คือบริเวณ บริเวณดินแถวนี้เป็นดินร่วนอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความ มีความที่ทำให้เขาแบบ เดินรากดี คำว่าเดินรากนี่คือเวลาเราปลูกแล้วอะครับรากเขาจะ เดินเดินทางในทั่วกระถางเลยนะ เดินเพื่อหาอาหารอะไรประมาณนั้นครับเหมือนมันเหมือนกับการ เอ่อ สร้างเครือข่ายสร้างระบบในการหาอาหารของเขาอ่ะเริ่มแข็งนิดนึงละ เราก็ต้องเอาไม้นะเพื่อนๆไม้เหมือนเดิมนั่นแหละมาค้ำยันนะเพื่อไม่ให้เขาเอียงหรือว่าเสี่ยงต่อล้มอะไรประมาณนั้นอ่ะ ไม่ให้เขาล้มได้นะ นี่นะ ก็ใส่สักสามสี่อันก็ได้ ใส่น้อยไปก็ไม่ดีใส่มากไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอียง นี่ผมจะใส่ไป สามอันก่อนนะ นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็มาจัดทรงจัดฟอร์มกันอีกทีหนึ่งว่า ตรงไหมอะไรไหมแล้วค่อยๆใส่ดินเพิ่มนะครับ ซึ่งการใส่ดินเนี่ยจริงๆเราไม่ควรใส่เต็มมากเกินไปนะเพื่อนๆเอาใส่แค่แบบ เรียกว่าอะไรเหลือครึ่งหนึ่งของขอบมันอะประมาณ นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งตรงนี้นะครับนิ้วหนึ่ง เราก็จะปรุงดินเข้าไป อันนี้ก็จะมีมูลสัตว์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี เปลือกไข่บ้างอะไรบ้างที่ผมหมักไว้เองนะ เป็นแบบชีวภาพเลยแบบอินทรีย์เลย ดินนี้ไม่ต้องกดแน่นมากนะเพื่อนๆเอาแค่แบบ พอดีอ่ะพอดีตึงๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเดินรากได้แบบ ง่ายๆไง แต่ถ้าหลวมไปก็ไม่ดีครับเดี๋ยวเขาจะเอ็นเอียงได้เพราะว่าเดี๋ยวดินหลวมไปปุ๊บ ต้นไม้เรา เซซ้ายเซขวาได้อะไรได้ อ่ะแบบนี้นะ นี่เห็นไหมครับมันจะมีใบหนึ่งที่มันอยู่แบบล่างๆเนี้ย ห้ามเสียดายนะเพื่อนๆตัดเลย ห้ามเสียดายคือเขาจะเน่าอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาเสียอยู่ เดี๋ยวเขาเสียอยู่ดี นะก็ออกไปทิ้ง แล้วก็เติมเข้าไป ให้พอดีสวยนะ สวยยัง เท่าที่ดูก็โอเคละ เดี๋ยวเราก็จะ ไปแต่งอีกทีหนึ่งโอเคครับนี่คือขั้นตอนในการนำมาปลูกโอเค เพื่อนก็มาดูนะครับสำหรับต้นที่เราทำการตัดนะครับแล้วก็เอามาปลูกแล้วสำหรับต้นที่ตอนไว้ต้นแรกนะครับที่เป็นกระถางใหญ่ สำหรับต้นนี้นะครับก็ใช้เวลารอรากอยู่ประมาณสิบห้าวันนะครับประมาณสองสัปดาห์แค่นั้นเอง เราก็ได้รากมาแล้วก็ไปตัดเรียบร้อยแล้วเป็นต้นใหญ่ต้นนี้ปิ้ง อ่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ว่าต้นเดิมของเขาเนี่ยที่เราตัดไปเนี่ยนะครับ ตัดไปแล้ว ประมาณสิบกว่าวันสิบเอ็ดวัน นี่เพื่อนๆมาดู มีรากอากาศโผล่ขึ้นมานะเห็นไหม รากอากาศก็ขึ้นมา แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับนะนี่คือที่สิ่งที่เรารอลุ้นเลยเพื่อนๆ นี่คือตาใหม่นะ กิ่งที่จะขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะที่จะขึ้นมาข้างๆตรงนี้นะ เท่าที่ดูคือมีสองสองกิ่งครับนี่เพื่อนๆสีแดงๆนะเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงใกล้ๆใบอะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ขึ้นตรงตานะ เพราะเขาไม่มีตาด้วยเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีตาขึ้นมาใหม่นี่ครับ เป็นกิ่งเล็กๆที่แบบโอ้โห ยังไม่ถึงเซนเลยเพื่อนๆประมาณสามมิล นี่นะ แล้วก็อันที่สองทางนี้ครับ นี่ครับ โอ้ผมบอกแล้วรอนานมากนะเพื่อนๆ ต้องใจเย็นนะปลูกต้นไม้นะ ใจร้อนไม่ได้ จะอัดปุ๋ยอัดน้ำอัดแดดยังไงก็ ไม่มีผลแล้วก็เสี่ยงต่อที่เขาจะเสียด้วย วิธีเอาง่ายๆสุดก็คือใช้เวลานะครับ คือต้นไม้เนี่ยเป็นต้นที่เป็นสิ่งที่แบบเราต้องใจเย็นอะ แล้วมันก็ฝึกเราด้วย ฝึกให้เราแบบเข้าถึงเข้าใจความอดทน แล้วก็พยายามที่จะอดทนรอคอย ลอยคอรอคอยนะครับ เห็นไหมครับว่าการที่มันกว่าที่มันจะโดนตัดแล้วมันจะเปลี่ยนฟอร์มได้โอ้โหผมว่าอีกเป็นเดือนเลยนะกว่ามันจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วมีใบนะครับเพื่อนๆ คือพอเราตัดยอดไปแล้วมันก็ไม่มีฮอร์โมนมาข่มยอดแล้วมันก็ เกิดกิ่งขึ้นมาได้นะครับ ก็รอชมครับ Ep ต่อไปว่ายอดใหม่เขาจะเป็นฟอร์มไหนบ้าง โอเคครับสำหรับวันนี้